เคยไปเก็บเหรียญจากเมเจอร์มาราธอนชื่อดังระดับโลกอย่าง Berlin Marathon ประเทศเยอรมัน มาแล้วเมื่อปีก่อน มาปีนี้เล็กกรกนกยงสกุล จูงสามี ปี๊ดคณิตสร เปรมประเสริฐ ไปวิ่งสะสมเหรียญอีกหนึ่งรายการนั่นก็คือชิคาโกมาราธอนที่สหรัฐอเมริกามาได้สำเร็จอีกหนึ่งเหรียญ งานนี้ก็เลยต้องขอเก็บความประทับใจแบบส่วนตัวส่วนตัวไว้หน่อย อีกหน่อยสาวเล็กและสามีคงจะได้เป็นหนึ่งในผู้ครอบครองเหรียญพิเศษจาก Six Star Finisher หรือการแข่งขันมาราธอนครบ หก สนามหลักของโลกเป็นแน่ๆ ซึ่งตอนนี้ มีผู้ครอบครองเหรียญพิเศษนี้เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนในโลกเท่านั้น Celebonline ขอเอาใจช่วย